สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยของเปลวสีเงินซึ่งตีพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันที่ 27 เมษายน ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้อไว้ว่า CEO ดีในร้ายของนายก ขึ้นต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าถ้าหัวสมองนายกเป็นถังขยะเนี่ยนะครับก็คงจะ ล้นแล้วล้นอีก release ทิ้งมันไปบ้างก็ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยสมองมันจะ error ครับพอ error แล้วเนี่ยมันก็จะเปะปะไปหมดเลยด้วยไม่รู้ว่าจะหยิบจะฉวยอะไรตรงไหนทำก่อนดี ด้วยทุกเรื่องในหัวเนี่ยมันสำคัญที่ต้องทำด้วยกันทั้งนั้นนะครับสติคือหางเสืออันนี้ท่านมีอยู่แล้วท่านก็ใช้เคล็ดลับวิชาฝ่ามืออรหันต์ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานี่แหละครับจัดลำดับความสำคัญอะไรก่อนอะไรหลังแต่ละเรื่องให้สอดคล้องกับปัญหาแล้วก็สถานการณ์ไป เดี๋ยวก็มีเสียงสาธุการเองแหละครับเชื่อเถอะเมื่อทายาตรงแผลเนี่ยเดือนครึ่งเดือนแรกแผลยังไม่หายครับแต่มันจะหยุดกลัดหนองค่อยๆแห้งแสดงว่าเอาอยู่และหายแน่ ตอนนี้ไปดูว่าวัตถุดิบเครื่องแกงท่านจัดหามาครบแล้วและพอจะเลี้ยงคน70ล้านคนได้แล้วหรือยัง คือจากมิถุนายนถึงธันวาคมเนี่ย100ล้านโดสอันนี้ชัวร์อยู่แล้วนะครับท่านบอกว่าจะจัดหามาอีกเดือนละ5ล้านถึง10ล้านโดสเพื่อเหลือเพื่อขาด ทางภาคเอกชนอีกกว่า40 CEO บริษัทชั้นนำเนี่ยนะครับก็แห่ขันหมากมาช่วยกันอีกทั้งสิ่งของทั้งแรงน่าปลื้มจริงๆครับดังนั้นเนี่ยรัฐบาลโดยนายกผู้เป็นแม่งานตอนนี้ จะไปสนเสียงหมาเห่าหมาหอนให้เสียเวลาและเสียอารมณ์ทำไมล่ะครับ ที่ต้องสนเนี่ยอาจเป็นความสำคัญอันดับต่อไปก็คือการตระเตรียมงาน ตระเตรียมคนพลพรรคให้พร้อมที่ เรียกว่าแผนงานฝ่ายจัดงานจัดสถานที่ฝ่ายออกการ์ดเชิญฝ่ายต้อนรับฝ่ายที่พักแขกฝ่ายยานพาหนะฝ่ายการจราจรฝ่ายจัดคิวคุมคิวคนมาฉีด แค่นี้ยังไม่พอนะครับแขกเรือที่จะมาอีกเป็น40ล้าน50ล้านคน คนที่จะทำหน้าที่คิดเมนูคำนวณวัตถุดิบกับจำนวนคนให้ลงตัวคนปรุงคนเสิร์ฟคนบริการคนจัดคิวในการรับวัคซีนต้องแบบพรึบชนิดปูพรมกันเลย ไอ้ประเภทกรุงเทพฉีดแล้วแต่ว่าต่างจังหวัดรอก่อนหรือว่าฉีดจังหวัดนี้แล้วส่วนจังหวัดโน้นไม่ได้เลือกพรรคเราเอาไว้ทีหลังอันนี้อย่าให้เกิดเชียว แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่ายุคนี้หรือยุคไหนต่อให้ยุคมนุษย์ถ้ำด้วยซ้ำไปเนี่ยการสื่อสารคือหัวใจครับคลองโลกคลองมนุษย์ แผนดีเนื้องานดีการบริการเยี่ยมขนาดไหนก็ไร้ประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าข่าวสารเนี่ยไป ไม่ถึงให้คนตื่นรู้ทั้ง 77 จังหวัด ว่าวัคซีน 100 ล้านโดสมาแล้วจ้า ได้ฉีดกันทุกคนแน่โควิดหายไปจากบ้านเมืองเราแน่พ่อแม่พี่น้องขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยกันเอาไว้นะจ๊ะ เตรียมไปลงชื่อจองวันจองคิวกันไว้จะที่นั่นที่นี่ก็ว่ากันไปสุดว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยจะกำหนดจุดเมื่อถึงวันนัดหมายจะได้ไม่สับสนอลหม่านได้ฉีดกันแบบ smooth smooth นะครับ การโฆษณาประชาสัมพันธ์เชิงรุกลีลาหนึ่งนิดชิดใกล้ ไม่เพียงแต่ปลุกคนหลับทั้งหมู่บ้านให้ตื่นเท่านั้นนะครับแต่มันคือโฮป ไฟแห่งชีวิตหวังของชาวบ้าน ยิ่งคนที่ห่างไกลในป่าในดง เสียงจากประชาสัมพันธ์ของรัฐเนี่ยทำให้เขารู้สึกเหมือนกับหัตถาคลองภพจบแดนประมาณนั้นนะครับมันจะกระตุ้นให้เขาได้มีพลัง ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ถูกทอดทิ้งยังมีดวงตาคู่หนึ่ง ดูแลพวกเขาอยู่ตลอดและนั่นแหละครับก็คือพลังอยู่อย่างมีความหวังในสังคมในชาติร่วมกันของเขาก็จะคุโชนตลอด การที่คนไทย ในทุกคนทุกแห่งอยู่โดยไม่เกิดความรู้สึกว่าเป็นส่วนเกินของสังคม มันเป็นอะไรที่วิเศษมากในส่วนลึกของสายเลือดพี่น้องร่วมชาติ วันพรุ่งนี้นะครับ 28 เมษายนเห็นบอกว่านายกมีนัดกับ CEO บริษัทเอกชนจะถกกันถึงแผนพลึบเดียวทั่วหล้าภายในเวลา 6 เดือน 70% คนไทยต้องได้ฉีดวัคซีน ผมเห็นที่คุณสนั่นอังอุบลกุลนำเอาแผนงานจาก Brainstorm 40 CEO แถลงแล้วเนี่ย นายกก็คงสนใจนะครับการบริหารจัดการปัญหาระบบรัฐมันจะเหมือนกับเพลงไทยเดิมน้ำจะเจิ่งนองเป็นลีลามาก่อนเนื้อนะครับส่วนภาคเอกชนนั้นหนักเนื้อเบาน้ำเขาเข้าประเด็นเค้นเนื้อหาจัดลำดับงานเป็นหมวดหมู่ใครชำนาญส่วนไหนรับส่วนนั้นไปบริหารเรียกว่าเวลาคือเงินคือทอง ในมิติแต่ละฟันเฟือง ผลักหมุนเชื่อมต่อก่อให้เกิดพลังขับเคลื่อนผ่านแกนอย่างเป็นระบบนะครับให้งานจัดหาวัคซีนงานกระจายวัคซีนงานกระจายข่าวสารและงานการฉีดวัคซีนเนี่ยเกิดมหิทธานุภาพสยบโควิดฉับพลันเพื่อไปฉุดเครื่องยนต์เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวไทยให้สตาร์ทติดแล้วก็เดินหน้ากันต่อไป เห็นชัดนะครับว่าการทำงานของ CEO เนี่ยมาปุ๊บแผนปั๊บ40 กว่าบริษัทจัดเป็น4ทีมตามความชัดเจนของแต่ละเจ้า เริ่มที่ทีมสนับสนุนการกระจายและฉีดวัคซีนนะครับอย่างนี้เนี่ยสถานที่ ต้องได้รับการสนับสนุนนะครับบุคลากรอาสาสมัครและก็อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเช่นคอมพิวเตอร์เครื่องพิมพ์เอกสารเครื่องอ่านบัตรประชาชนให้กทม. เพิ่มจากโรงพยาบาลรัฐและเอกชนตอนนี้ลงพื้นที่สำรวจกับกทม.แล้วนะครับระยะแรกพื้นที่10จุดในกทม.ที่เอกชนจะนำร่องนะครับก็อย่างเช่นกลุ่มเซ็นทรัล SCG The Mall สยามพิวัตรเอเชียทีค โลตัส บิ๊กซี ทรู ดิจิทัลพาร์ค อย่างนี้เป็นต้นนะครับสรุปงานกันแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการจัดทำหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆคือหน่วยงานเนี่ยไปหาคนครับคนจะได้ไม่ต้องมาที่หน่วยงานให้มันยุ่งยาก ทีมต่อมาคือทีมการสื่อสาร ปัญหาคือ ยังมีคนที่ไม่เข้าใจเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับบางคนเนี่ยไม่อยากฉีดทีมสื่อสารก็จะต้องไปทำความเข้าใจในส่วนนี้ ทางภาครัฐทำหมอพร้อมขึ้นมาซึ่งจะช่วยให้สามารถระบุสถานที่ที่จะลงทะเบียนฉีดการจัดคิวการจัดลำดับการฉีดไม่เกิดการกระจุกตัวนะครับ Google เอ่ย Line เอ่ย Facebook เอ่ย VGI หรือว่า Unilever เป็นต้นเนี่ยซึ่งเป็นโคตรเซียนด้านการสื่อสารอยู่แล้วก็รับงานส่วนนี้ไปทำมาถึงทีมเทคโนโลยีและระบบนะครับการลงทะเบียนที่มีประสิทธิภาพขั้นตอนการฉีดที่รวดเร็วและมีระบบติดตามตัว พร้อมที่จะออกใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับ IBM นำทีมอีกหลายบริษัทเป็นเจ้าภาพเข้ามาสำรวจแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการนะครับ อีกทีมหนึ่งคือทีมจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมอันนี้ภาครัฐแล้วก็เครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนต้องร่วมกันในหลักการคือต้องหาเพิ่มมาอีก30ล้านโดสให้ครบ100ล้านโดสเพื่อฉีด ให้ครอบคลุม70% ของประชากรทั้งประเทศ ตรงนี้เกิดคำถามครับ แล้วอีก 75-76 จังหวัดล่ะ ภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยไม่เห็นออกแผนกันเลยนะครับว่าจะปูพรมฉีดเหมือนกับที่ปูพรมในกทม.หรือไม่อย่างไร จะเน้นเฉพาะกทม.แล้วก็เหนื่อยๆ ในต่างจังหวัดหรือจะอย่างไรฝากท่านนายกมีคำอธิบายต่อพี่น้องต่างจังหวัดด้วยนะครับผมเข้าใจว่าตั้งแต่มิถุนายนนี้ไปเนี่ยภาครัฐก็จะตระเวนฉีดชนิดปูพรมกันเลยนะครับแต่ไม่เห็นมหาดไทยเนี่ยกระดิกอะไรที่เป็นสัญญาณให้แต่ละจังหวัดเนี่ยตื่นตัวและเตรียมงานกันเลย ช่วง1เดือนนี้แต่ละจังหวัดเนี่ยควรจะจัดทำข้อมูลพื้นที่สถานที่จำนวนคนรับฉีดให้ลงตัวนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลนั้นไปบริหารกับการจัดหาวัคซีนและการฉีดที่ทั่วถึงและพร้อมพรึบ อาจทำอยู่แล้วก็ได้นะครับแต่ว่ายังไม่เห็นข่าวสารกันที่สำคัญเนี่ยรัฐบาลยังไม่พูดให้ชัดลงไปเพียงแค่พูดแต่ลักษณะครอบจักรวาลว่าภายใน6เดือน 70% คนไทยได้ฉีดเท่านั้น เอาให้ชัดครับเพื่อหล่อเลี้ยงความหวังการรอคอยอีกนิดสิครับว่าจากเดือนมิถุนายนไปแล้วเนี่ยรูปธรรมกระจายการฉีดวัคซีนในแต่ละจังหวัดจะเป็นแบบไหน จะได้ถลกแขนรอแบบไม่เก้อนะครับเฉพาะประเด็นตัววัคซีนเนี่ยยังมีอีกหลายคำถามที่คนอยากจะฟังคำตอบชัดๆจากรัฐบาลเพื่อจับถูกนะครับไม่ต้องผวาหน้าตาผมนี่ไม่ใช่คนชอบจับผิดสักหน่อยครับ